เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง การคว้าแชมป์บุนเดสลีกาของดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทัพของเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่น สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด สร้างความตื่นตาตกตะลึงให้กับทุกๆฝ่ายที่จู่ๆพวกเขาเต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มปาดหน้าบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจของประเทศก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ได้แม้ว่าจะมีความฮือฮาแต่ว่าพวกเขานะครับก็ไม่ได้รับความคาดหมายว่าจะคว้าแชมป์มันคงเป็นแค่พลุที่ผ่านมาและก็ผ่านไปซึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับคงเป็นคราวของทีมเสือใต้ของจุ๊บไฮเกตที่จัดหนักจัดเต็มเพื่อทวงแชมป์คืนส่วนการเสริมทัพของดอร์ทมุนด์นะครับแทบไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมคล็อปยังคงยึดผู้เล่นจากทีมชุดแชมป์เมื่อปีก่อนจะมีก็แค่การเติมอิลคายกุนโดกันเข้ามาแทนที่ของนูริซาฮินที่ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดและก็เติมอีวานเปริซิตเป็นตำแหน่งริมเส้นที่เหลือกับชุดเดิมผู้รักษาประตูก็ยังเป็นโรมันไวเดนเฟลเลอร์แนวรับก็นำโดยมัตฮุมเมลกับเนเวนซูโบติดปักหลักในตำแหน่งเซนเตอร์โดยมีมาเชลสเมลเซอร์กับลูคัสพิเชกนะครับเป็นแบ็กสองฝั่งส่วนแดนกลางมีทั้งสเวนเบนเดอร์และกุนโดกันเป็นตัวคุมจังหวะและก็ตัดเกมส่วนตัวรุกนั้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตามความเหมาะสมทั้งมาริโอเกอร์เซ่เปริซิตเควินโกรสคอยชินจิคากาวะและก็ยาคุบบราซิคาวสกี้ส่วนกองหน้าปีนั้นก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่สำรองเป็นปีก่อนก่อนจะขึ้นมาเป็นตัวจริงหลังจากที่ลูคัสบาริออสดาวยิงตัวหลักจากเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับโดนอาการบาดเจ็บหนักเล่นงานชื่อชั้นนักเตะถ้าเรามานั่งมองตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์มีนักเตะที่แจ่มว้าวโคตรๆแต่เราต้องมองไปที่ตอนนั้นครับความรู้สึกของหลายคนก็คือมันไม่น่าจะเป็นแชมป์ได้แบบปีก่อนอีกแล้วเลวานดอฟสกี้ก็ยังเป็นกองหน้าที่ไม่ได้โด่งดังเหมือนแบบตอนนี้ณวันนั้นเกอร์เซ่ก็เป็นแค่ดาวรุ่งที่พึ่งขึ้นมาไม่ใช่อย่างที่เรารู้จักกันภายหลังว่าเขายิงประตูพาเยอรมันคว้าแชมป์โลกรวมไปถึงนักเตะหลายๆคนครับในตอนนั้นเป็นนักเตะหนุ่มที่ก็มีกำลังวังชาแต่ยังขาดประสบการณ์ยิ่งประสบการณ์การเล่นในฐานะแชมป์เก่าดอร์ทมุนด์ในซีซั่นนั้นนะครับเริ่มต้นได้อย่างย่ำแย่เจ็ดนัดแรกพวกเขาแพ้ไปซะสามนัดแถมมีแพ้สองนัดติดให้กับฮันโนเวอร์และก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินในขณะที่คู่แข่งอย่างบาเยิร์นนะครับสามารถเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องมันก็เลยทำให้หลายฝ่ายมองนะครับว่าทีมเสือเหลืองน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ไม่น่าจะไปทำอะไรได้แบบปีก่อนเพราะว่าปีก่อนนะครับสาเหตุที่พวกเขาทำได้แชมป์แบบง่ายได้เพราะว่าออกตัวดีในขณะที่ทีมอื่นสะดุดกันหัวทิ่มไปหมดส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็น่าผิดหวังพวกเขาตกรอบแรกในฐานะบ๊วยของกลุ่มยูโรป้าก็ไม่ได้ไปด้วยซ้ำเรียกได้ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นของดอร์ทมุนด์ดูไม่ดีเอาซะเลยแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ความพ่ายแพ้ต่อฮันโนเวอร์ในเกมที่หกของปีนั่นแหละครับมันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายของดอร์ทมุนด์เพราะว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยในการเล่นเกมในประเทศไม่ว่าจะเป็นบอลลีกและก็บอลถ้วยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเล็กน้อยแต่มันก็ต้องปรับตัวซึ่งคล็อปนะครับเข้าใจในเรื่องนี้ดีโดยเฉพาะการขาดหายไปของซาฮินที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ว่าเขาเชื่อว่าทุกเมื่อทุกอย่างลงตัวทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าเขารู้ศักยภาพของลูกทีมดีในตอนแรกหลายสิ่งหลายอย่างยังติดขัดการเปิดซีซั่นที่ร่างกายยังไม่เข้าที่พี่เลวานก็ยังจับจุดไม่ได้ยังประสานงานกับพวกเพื่อนร่วมทีมไม่ลงตัวการคุมจังหวะเกมก็ยังมีปัญหา แต่เมื่อเครื่องติดบวกกับการกระตุ้นของคล็อปเสือเหลืองก็กลายเป็นเสือติดปีกบินไม่ลงเลยทีเดียวเชียวล่ะครับทีมเสือเหลืองเดินหน้าเก็บชัยเป็นว่าเล่นเกมรุกที่ดุดันของพวกเขาพร้อมจะยิงประตูกันได้แทบทุกตำแหน่งนำโดยพี่เลวาและการทำเกมของคากาวะที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นของจริงไม่ได้มาแล้วหายจากผลงานเหมือนซีซั่นที่แล้วส่วนเกอร์เซ่พอยิ่งได้โอกาสลงสนามนะครับได้สัมผัสเกมใหญ่มากขึ้นก็ยิ่งเล่นได้เนียนตาฉายแววอัจฉริยะลูกหนังขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นตัวหลักของทีมเป็นที่เรียบร้อยส่วนเปริสิตนะครับที่ต้องปรับตัวในช่วงแรกพอเล่นได้ก็เป็นทีเด็ดจากริมเส้นที่มีส่วนร่วมกับประตูอย่างต่อเนื่องบวกกับจอมขยันอย่างโกรสคอยนะครับทุกอย่างก็ดูลงตัวสิ่งหนึ่งที่ดอร์ทมุนด์นั้นมีนะครับนั่นคือนักเตะแต่ละคนมีสปิริตที่ยอดเยี่ยมเคมีในทีมโคตรลงตัวทุกคนไม่มีการชิงดีชิงเด่นและก็ได้รับบทบาทที่ตัวเองได้รับจากการบริหารของคล็อปอย่างดีเยี่ยมจากที่แพ้สามในหกนัดแรกพวกเขาชนะยี่สิบสามจากยี่สิบแปดนัดที่เหลือและการที่เอาชนะบาเยิร์นได้โดยที่เซฟจุดโทษของอาเยนร็อบเบนในช่วงท้ายเกมมันเป็นเหมือนการประกาศศักดาว่าพวกเขาคือแชมป์ของเยอรมันจริงๆในปีนั้นจากที่เริ่มต้นได้กระท่อนกระแท่นนะครับดอร์ทมุนด์จบซีซั่นด้วยการทิ้งห่างบาเยิร์นอันดับสองอยู่แปดคะแนนและเท่านั้นยังไม่พอนะครับพวกเขายังประกาศศักดาการเป็นเจ้าแห่งบอลเยอรมันอย่างแท้จริงเมื่อเข้าชิงชนะเลิศรายการ ดี เอฟ เบ โพคาวและคู่แข่งของพวกเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็บาเยิร์นนี่แหละครับซึ่งหลังจากที่เสียแชมป์บุนเดสลีกาไปให้กับดอร์ทมุนด์สองปีติดทีมเสือใต้จึงเน้นเกมนัดนี้เป็นอย่างมากกับการเอาคืนทีมเสือเหลืองไม่ยอมให้ครองเยอรมันแต่ทว่าที่ไหนได้มันกลับกลายเป็นวันอัปยศของทีมเสือใต้และเป็นวันที่ดีสุดของทีมเสือเหลืองเลยทีเดียวเชียวล่ะครับทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบสำหรับทีมดอร์ทมุนด์พวกเขาไล่ขยโยกบาเยิร์นที่ full team จัดเต็มแบบยับเยินห้าประตูต่อสองจากการไล่ฟอร์มโคเทพของคากาวะและแฮตทริกของเลวานดอฟสกี้กลายเป็นดับเบิลแชมป์บอลเยอรมันอย่างยิ่งใหญ่ปีนั้นเป็นการแจ้งเกิดพี่เลวานเต็มตัวกับการยิงไปสามสิบประตูรวมทุกรายการเช่นเดียวกับชินจิคากาวะที่ได้ย้ายมาร่วมทัพแมนยูในเวลาต่อมาทุกคนในตอนนั้นต่างได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดแข้งของวงการก่อนที่จะก้าวหน้าในอาชีพของตัวเองกันตามเส้นทางของแต่ละคนการครองเยอรมันในปีนั้นนะครับคือการประกาศศักดาของทีมเสือเหลืองอย่างแท้จริงพวกเขาลบทุกคำสบประมาทได้สำเร็จพิสูจน์ว่าตัวเขาคือของจริงความสำเร็จในคราวนี้เป็นเหมือนการกระตุ้นให้บาเยิร์นต้องจัดหนักจัดเต็มเพื่อทวงความสำเร็จกลับมาดอร์ทมุนด์เป็นทีมสุดท้ายที่ไม่ใช่บาเยิร์นที่สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันมาครองได้เพราะว่าหลังจากนั้นจนถึงปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วแชมป์ลีกของเยอรมันก็มีอยู่ทีมเดียวนั่นคือบาเยิร์นมิวนิกความยิ่งใหญ่เสน่ห์การเล่นที่เร้าใจของดอร์ทมุนด์ชุดนั้นนะครับยังตราตรึงทุกคนจนถึงตอนนี้มันคือความทรงจำที่น่าจดจำซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นทีมที่มีความครบเครื่องขนาดนี้อีกเมื่อไหร่ดังนั้นนะครับการยกให้ทีมเสือเหลืองชุดนั้นเข้าทำเนียบทีมในตำนานของบุนเดสลีกาเยอรมันจึงคู่ควรด้วยประการทั้งปวงเลยล่ะครับและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิยามมากดเลยให้เราด้วยนะ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง